ปัจจุบันไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของพวกเราทุกคน ดังนั้นเราทุกคนจึงจำเป็นต้องรู้ถึงวิธีการป้องกันไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ซึ่งวันนี้เราก็มีวิธีการป้องกันโรคมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้นำไปปฏิบัติกัน
และวิธีการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า นั้น มีทั้งวิธีเก่าและวิธีใหม่ อย่างแรกเลยเรามาพูดถึงวิธีเก่ากันก่อน การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า วิธีเก่ามีอยู่ สาม ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือ วิธีเก่าวิธีนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน และในวันนี้เราก็ยังได้นำวิธีการล้างมือที่ถูกต้องมาบอกให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกัน โดยวิธีล้างมือที่ถูกต้องมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนดังนี้
หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ สาม นิ้วมือถูซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ เจ็ด ถูรอบข้อมือ ขั้นตอนสุดท้ายของการป้องกันวิธีเก่านี้ก็คือไอจามปิดปาก ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นวิธีที่ผิด แต่เราก็มีวิธีป้องกันที่ถูกต้องในวิธีใหม่มาแนะนำให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบกัน
โดยที่อย่างแรกเลยก็คือไอจามใส่ต้นแขนด้านบน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีกว่าไอจามปิดปากโดยใช้มือบังไว้ เพราะวิธีการที่จามใส่ต้นแขนด้านบน เชื้อโรคที่เราจามออกมายังคงติดอยู่ที่ต้นแขนเราซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงที่น่าจะปล่อยเชื้อไปแพร่กระจายสู่ผู้อื่น ขั้นตอนที่สองก็คือดินสอส่วนตัวต้องยอมสละทรัพย์สินส่วนตัวสักชิ้นแล้ว แค่ดินสอหรือปากกาก็ได้ เอามากดปุ่มต่างๆ เช่น ลิฟต์ เครื่องคิดเลข หรืออะไรก็ได้ที่สามารถใช้แทนนิ้วมือได้ สาม แผ่นหลังทรงพลังและศอกปิดประตู วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจต้องใช้การฝึกทักษะหน่อย เพราะต้องใช้ศอกบิด และใช้แผ่นหลังดันประตูไปช้าๆง่ายๆนะ สี่ ล้างหน้าฆ่าเชื้อ อย่าลืมว่าเชื้อโรคไม่ได้อยู่แค่ที่มือ ดังนั้นใบหน้าอันสวยหล่อของแต่ละคนจริงๆแล้วเป็นพื้นที่อันราบลุ่มอันอุดมไปด้วยเชื้อโรคนานาพันธุ์ เพราะฉะนั้นล้างหน้ากันเถอะถ้าไม่อยากติดเชื้อ
และอย่างสุดท้ายที่เราได้บอกถึงวิธีการป้องกันตัวเองจากไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้นำไปปฏิบัติ หากคิดว่าทำไม่ได้หมด ก็เลือกที่จะทำสักข้อหรือสองข้อก็ยังดีค่ะ